เมนูเสือร้องไห้จากฟาร์มโคเนื้อในจังหวัดนครราชสีมา และเลี้ยงด้วยกัญชาในช่วง สอง เดือนสุดท้ายจานนี้ให้ความนุ่ม และจะเป็นเมนูชูโรงนะครับที่มีเฉพาะที่ร้านครัวอัปสร ซึ่งได้ร่วมมือกับสถาบันการแพทย์ ไอดา เมดิคอล ทำการวิจัยเมนูอาหารเป็นยา โดยเฉพาะกัญชานะครับ ซึ่งเขาได้ศึกษามากว่า สาม ปี โดยนำรากและใบมาเป็นส่วนผสมในเมนู ยี่สิบห้า จานตั้งแต่เมนูทานเล่นอย่างปลาสลิดกัญชารส พิซซ่า กุ้งและเนื้อซอสหม่าล่า ลูกชิ้นเนื้อหมักใบกัญชา จนถึงจานหลักทั้งซุปเป็ดทองคำเขียว และขาหมูกัญชา และนอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มสกัดทั้งชาและกาแฟ คุณโชติอนันต์พฤทธิ์พรชนันท์ผู้วิจัยชี้นะครับว่าสามารถสกัดสารเอนโดคานาบินอยด์ ซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระจากใบกัญชาและเหมาะมากกับอาหารไทยนะครับ ซึ่งเป็นส่วนผสมพื้นบ้านมาตั้งแต่อดีต โดยเล็งกลุ่มวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป จึงได้จับมือกับร้านครัวอัปสร ร้านอาหารไทยเก่าแก่อายุมากกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งมี สิบห้า สาขา และสร้างแบรนด์ คานเฮาส์ เป็นครัวกลางให้ร้านอื่นๆ หรือใครก็ตามนะครับมาร่วมเป็น partner โดยหวังจะขยายสาขาได้ หนึ่งร้อย แห่งภายในปีนี้ และต่อยอดในรูปแบบ Chef's Table ไปจนถึงทัวร์ท่องเที่ยวสำหรับเรียนรู้เมนูจากกัญชา
วัตถุดิบอย่างเนื้อสัตว์นี้เราทดลองในเนื้อวากิวกับเนื้อแองกัสให้กิน รากกัญชากับต้นกัญชาและใบกัญชาสองเดือนก่อนที่จะเข้าเชือดนะครับหรือหนึ่งเดือนมันจะเกิดสารอาหารยังไงเกิดปฏิกิริยาของเนื้อยังไงนะครับระดับเซลล์นะครับเราได้วิจัยแล้วนะครับและต่อไปก็จะลามไปถึงพวกอาหารปลา ที่เลี้ยงด้วยพวกนี้จะคาวไม่คาวจะไล่ไปเรื่อยๆเนาะแต่ที่สำคัญก็คือไก่กับเนื้อสัตว์เราได้ทดลองแล้วดีมาก เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดสูตรเมนูของ Can House ออกมา ยี่สิบห้า เมนู ท่านที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร เป็นหน่วยงานไหนก็ตามสามารถเอาเมนูนี้ไปจำหน่ายได้เลยโดยแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งปัน profit แบ่งปันกำไรกัน โดยที่สบายๆแล้วก็เป็นเมนูสำเร็จแล้วครับ ท่านทุกคนก็เป็นเชฟได้
การปลดล็อกกัญชาได้ก็จะทำให้เป็นปีที่เติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับในแวดวงร้านอาหารในประเทศ หากใครสร้างความต่าง ปรุงได้รสชาติ ลูกค้านิยมได้ กัญชาก็เลยกลายเป็นความหวังใหม่ของคนทำธุรกิจอาหาร ที่ใครๆก็กระโดดลงมาจับตลาดนี้ อยู่ที่ว่าจะใส่ความต่าง ใส่จุดขาย และโดนใจผู้ชิมมากน้อยแค่ไหนครับ รัฐภูมินิสริ รายงาน